สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านนาฟ้าใสมาแล้วค่ะ มื้อนี้พามาเลาะสวนยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สวนครัวน้อยๆ จ้า เบิ่งต้นพริก พริกก็มีลูกอยู่เด้อจ้า หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฝนก็บ่ค่อยมาเนาะจ้า ฝนก็บ่ค่อยมา แห้งแล้งเนาะจ้า เฮาก็หดไว้ อันนี้ต้นฟักทองพี่น้อง มาเลาะสวนครัวน้อยจ้า จ้า งัวกำลังออกไปหากิน กำลังปล่อยงัวออกไปหากินเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หนูนาก็อยู่ในสวนครัวน้อยแหละจ้า อยู่เลาะคอกงัวเด้อจ้าเด้อ กำลังปล่อยงัวออกไปข้างนอก พามาเลาะสวนครัวน้อยนำ หลังจากที่เฮาปล่อยงัวไปแล้วก็ เพิ่นก็เข้าไปหาอยู่หากิน พู้น งัวออกไปแล้ว แซวๆ จ้า เบิ่งต้นกล้วยจ้าพี่น้อง จ้า แล้งหลาย อันนั้นเป็นต้นไหลเด้อพี่น้องเด้อ ต้นกก เอาไว้ถ้าไปทอสาดทอเสื่อ แต่ว่าเฮาบ่ได้ตัดออก เพิ่นก็แก่จนเหลืองเนาะจ้า เหี่ยวหมดพี่น้อง เฮาหดน้ำไว้ยามมื้อแลงก็ยังเหี่ยวอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ามันหน้าแล้งเนาะ มีลูกอยู่จ้า มีลูกอยู่เด้อพี่น้อง ฟักทองก็มีลูกอยู่เด้อจ้า ลูกฟักทอง อันนี้เป็นต้นกล้วยจ้า พามาเลาะสวนครัวน้อยข้างคอกงัวเด้อพี่น้อง จ้า เลาะสวนครัวน้อยข้างคอกงัว อันนี้ก็เป็นต้นขนุนจ้ะ ปลูกเอาไว้จ้ะ ปลูกเอาไว้เป็นต้นขนุน อันช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นก็อยากเหี่ยวลง เฮาก็ได้หดน้ำไว้ล่ะจ้า อันนี้เป็นผักขาเด้อจ้า อันนี้เป็นผักขา มื้อนี้พามาชมสวนครัวน้อยจ้ะ ต้นกล้วยจ้ะ เป็นสวนครัวน้อยต้นกล้วยเนาะพี่น้อง ก็พอส่ำงามแบบเนาะจ้า เพราะช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะจ้า ต้นพริกกำลังสิบำรุงขึ้นเนาะจ้า ปลูกผสมผสานไว้กับหญ้าให้งัวล่ะพี่น้องจ้ะ สวนครัวน้อยเฮาปลูกไว้นำกัน หดหญ้า หดต้นฟักทองเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นกล้วย เฮาก็เอาปุ๋ยชีวภาพคือปุ๋ยคอกอะล่ะพี่น้อง มาใส่ให้เพิ่น กำลังถอดยอดจ้ะ จะมาทางนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงเนาะจ้ะ ปลูกไว้ เฮาก็ล้อมสวนน้อยๆ เอาไว้ ถ้าอยู่ถ้ากิน ถ้าบ่ล้อมบ่ได้เด้อจ้ะ งัวมากัด ต้องล้อมไว้ อันนี้เป็นหญ้าให้งัว มื้อนี้พามาเลาะสวนน้อยจ้ะพี่น้อง พามาเลาะสวนน้อย ข้างคอกงัว อันนี้ก็เป็นต้นขนุน พู้นงัวกำลังออกไปหากิน อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงจ้ะ มื้อนี้พามาเลาะสวนน้อย เบิ่งงัวนำจ้ะ จ้ะ สวนน้อยๆ อันนี้ออกไปจากสวนมาแล้วจ้ะ ออกจากสวนมาแล้ว อยู่ทางนอกแล้ว มื้อนี้พามาเลาะสวนครัวน้อย อยู่ข้างคอกงัวจ้ะ งัวก็ปล่อยออกไปแล้ว ปลูกหลายอย่างเลยพี่น้อง ผสมผสาน เทิงหญ้าพร้อม ก็เทิงต้นไม้เฮามาปลูกไว้ แต่หมู่ยืนต้นก็จะเป็นมะม่วงจั่งซี้นะจ้ะ ก็จะเป็นขนุนจ้ะ หมู่ล้มลุกก็สิเป็นกล้วย เป็นฟักทอง เป็นพริกเนาะจ้ะ สวนนี้ก็อยู่เลาะริมน้ำเด้อพี่น้อง มาสิพาย่างเลาะมาหาริมน้ำ เดี๋ยวเลาะเบิ่งสวนครัวน้อย ชีวิตเกษตรกรเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทำไร่ทำนาแล้วก็ปลูกสวน ก็บ่ปลูกหลายดอกจ้ะ ปลูกเล็กน้อยๆ พอได้เก็บอยู่เก็บกิน สวนน้อยๆ ก็มีหลายอย่าง อันนี้เป็นต้นหว้าเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังบำรุงขึ้นจ้ะ กำลังบำรุงขึ้น มื้อนี้พามาเลาะสวนครัวน้อยเนาะจ้ะ มาเลาะสวนครัวน้อย ยามมื้อเช้าจ้ะ ทางนั้นก็สิเป็นริมน้ำเนาะจ้ะ ไว้ถ้าตักหดจ้ะ เฮาบ่มีได เพราะว่าบ่มีไฟฟ้า ใช้แรงงานตักหดเนาะจ้ะ เป็นบ่อเนาะจ้ะ เป็นบ่อนี่ที่ทางลงตักน้ำพี่น้อง จ้ะ พามาเลาะริมน้ำเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ หม่องท่าน้ำตักเด้อพี่น้อง นี่ทางท่าน้ำตัก ตักน้ำ ตักขึ้นไปก็สิเข้าไปประตูนี้เนาะจ้ะ เข้าไปประตูไปสวนครัวน้อยจ้ะ ไปสวนครัวน้อย อันนี้เป็นต้นมะขามเทศเนาะจ้ะ มะขามเทศ พันธุ์หวานเด้อพี่น้อง นี่พันธุ์หวาน มะขามเทศ อยู่ไร่อยู่นาเฮาก็ปลูกไว้อยู่ไว้กินจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันหน้าแล้งเนาะพี่น้อง หน้าแล้งอะ ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า แต่ว่าเฮาก็หดน้ำไว้ล่ะจ้า อันนี้ต้นไหลนี่แห้งพี่น้อง เลยเบิ่งแห้งหลาย บ่ได้ตัดออกจ้า เดี๋ยวสิมาตัดอยู่ ตัดออกให้เพิ่นได้ขึ้นมาใหม่ ก็จะได้ตัดเอาไปทอสาดทอเสื่อ สวยงามเลยพี่น้อง แกะสลักได้สวยงามเลยนี่ ต้นไหลพี่น้อง ต้นกกล่ะเนาะค่ะเนาะ ต้นกกนั่นล่ะวะ มา มาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สาดมาเอาเด้อ มาไปทอสาดทอเสื่อเด้อ ต้นกกต้นไหล พามาเลาะชมสวนน้อยพี่น้อง ยามมื้อเช้า ยามเว็นเหี่ยวกว่านี้เด้พี่น้อง ยามเว็นเหี่ยวเหี่ยว เพราะว่าแดดออกเนาะ แต่ยามเว็นก็เหี่ยวกว่านี้ แต่อันนี้ขนาดยามมื้อเช้าเด้อจ้า ตะเว็นทันได้ขึ้นอยู่เลย เบิ่งเด้อ ตะเว็นทันได้ขึ้นอยู่ ยามกลางเว็นนี่เหี่ยวกว่านี้ เพิ่นมีแดด ยามมื้อเช้าก็ซื่นได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หดแต่ยามมื้อแลงไว้เนาะจ้า หดไว้แต่ยามมื้อแลง หดมื้อละเทื่อจ้า หดไว้มื้อละเทื่อ สวนน้อยริมคลอง อยู่ข้างคอกงัว มีสารพัดในทางนั้นก็แม่นหญ้าเนาะ พี่น้องว่าบ่ เพิ่น โอ้ย มีซุแนว จะปลูกไว้ อันนี้เบิ่งต้นชะอมผักขาล่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ มื้อนี้พามาชมสวนน้อยข้างคอกงัวจ้า หลังจากที่เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาของมาปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ หน้าแล้งเนาะจ้า หน้าแล้ง หน้าหนาวนี่ล่ะค่ะ หน้าหนาว หมดฝนแล้วก็ลงของจ้า ลงของปลูก เหี่ยวก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาหดน้ำก็ได้กินหน่วยคือเก่าล่ะ เห็นบ่ หน่วยฟักทอง หน่วยบักอือเนาะพี่น้อง บักอือบ้านเฮา ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเลาะสวนครัวน้อย เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งช่วงที่เฮามาใส่ปุ๋ยคอก ช่วงที่เฮามาบำรุงเนาะจ้า ช่วงนี้เพิ่งจะเกี่ยวข้าวเสร็จ บ่ทันได้บำรุงจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ้านนาฟ้าใสแหน่เด้อค่ะ หนูนา บ๊ายบาย